ลูกชิ้นเด็กเออลูกชิ้นเออ อืม อ่ะ เดี๋ยวก่อนเร็ว เอ็ดดี้เดี๋ยวก่อนนะลูกกามคิวกามคิวอ่ะ เก่งมากลูกแม่ขอมือหน่อยนะลูกชิ้นเก่งจังเลยวะ อ่ะขอมือข้างนึงขอมือข้างนึง อันนี้มันเริ่มเดินแล้วเริ่มเดินแล้ว อ่ะมามามาลูกชิ้น ลูกชิ้นไม่ได้เกี้ยเดี๋ยวนะลูก ทีละคนทีละคน อ่ะ อืม อ่ะทำไงก่อน ทำไงก่อนขอแม่ก่อนขอแม่ก่อนลูกของ่ายของ่ายเออหนูเก่งอ่ะ อืม เอ็ดดี้เดี๋ยวนะลูกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่รู้แล้วรู้แล้ว เอ็ดดี้นี่ไงเอ็ดดี้มาเอ็ดดี้มา อ่ะเอ็ดดี้มาเอ็ดดี้มาชี้กินแล้ว เอ็ดดี้ลูกเอ็ดดี้ลูกเออเอออ่ะ อ่ะ
เอ็ด
ชี้กินแล้วนะลูก อ่ะดึงไหวไหมเออ อ่ะทำมาเลยอ่ะ มาเลย ชิ้นกินนะกินคนละสองไม้
ชิ้นกินไปแล้วเหรอ
เออกินไปสองไม้แล้ว
ชิ้นพอแล้วชิ้น
นี่นะอันนี้เฮดดี้ไหม
ดีพอแล้วอ่ะหนูไปกินนู้นไหม
ไหวไหมเอ้า มันจะกินอะไรล่ะ
เอาออกได้ไหมล่ะหนู
อืม
นี่มา
ออกไหมดึงไม้ออกเนาะดึงไม้ออกเนาะ
ต้องเอานี่ฉีกให้มันทีละอัน
อ๋อเหรอคะ
มาแล้วมา ได้ยังอ่ะ
อ่ะอ่ะอ่ะ
พอแล้วอ่ะนี่ พอแล้ว
อ่ะ
อ่ะ
เอามาเอ็ดดี้นี่เอ็ดดี้เดี๋ยวงับอย่างงับมือเออเออ พูดเดียวเลยเก่งวะ อือ